สวัสดีค่ะเด็กๆครูโบค่ะ
小同学们好，我是艾老师。
เหล่าชื่อคะเหล่าชื่อถือขวดอะไรมาคะ
老师从水球把水灌起来，可是水浑浊。
ใช่ค่ะมันขุ่นมากเลย
我们有什么方法可以使水更兴盛吗？
วิธีการทำให้น้ำใสขึ้นโดยใช้วัสดุจากธรรมชาติมีอยู่หลายวิธีเลยค่ะ
老师想知道了，你们想知道吗？有什么方法？
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเหล่าชื่อและเด็กๆไปดูว่าการทำให้น้ำใสขึ้นนั้นต้องทำยังไงคุณครูจะใช้วิธีการกรองน้ำแบบง่ายๆค่ะ
需要用什么材料呢？
สิ่งสำคัญที่ใช้ในการกรองน้ำสะอาดแบบง่ายๆคือถ่านค่ะเพราะถ่านใช้ในการดับกลิ่น
煤、
ส่วนต่อไปที่ใช้กรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กคือทรายค่ะ
沙子、
สิ่งที่ช่วยกรองสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่คือกรวดค่ะต้องเป็นกรวดที่มีขนาดเล็กนะคะ
碎石、
และสิ่งที่ช่วยกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดใหญ่มากคือหินค่ะ
石头、
สิ่งที่ช่วยกรองเศษผงได้คือผ้าสำลีหรือแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะและที่ขาดไม่ได้ในการกรองน้ำก็คือน้ำค่ะ
水。波老师，把用这种材料怎么样？
สิ่งที่อยู่ล่างสุดคือผ้าสำลีหรือแผ่นใยสังเคราะห์ค่ะ
把煤炭、生地粉碎并放入，
ตามด้วยใส่ทรายลงไป
把碎石放下去，
และสุดท้ายใส่หินลงไปค่ะ
然后把水倒过来。
เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำจะใส่ได้จริงหรือเปล่า
老师也想知道这些方法能不能把水更兴盛吗？
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำการทดลองกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
一个切成平的水瓶。
แผ่นใยสังเคราะห์ ทราย กรวดขนาดเล็ก หิน และน้ำคลองค่ะ
首先，把瓶口倒过来，水瓶的内部放材料。
ใส่แผ่นใยสังเคราะห์ ลงไปเป็นชั้นแรก อัดให้แน่นๆเลยนะคะ
把沙子和碎石放下到相同的数量。
และตามด้วยหินเป็นชั้นบนสุดค่ะ
然后再慢慢的倒水。
เด็กๆสังเกตดูน้ำที่ไหลออกมาจากปากขวดด้านล่าง และน้ำที่อยู่ด้านบนนะคะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร
你们去尝试做一个实验吧，然后再来告诉老师。
จากการทดลองเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำที่ผ่านการกรองจะใสและสะอาดขึ้นค่ะ
因为水滤过石头，石头过滤到大的异物。
จากนั้นน้ำก็จะไหลผ่านลงไปสู่กรวดขนาดเล็ก ซึ่งจะช่วยกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กลงมาค่ะ
而水滤过沙子，沙子也能过滤到小的异物。
และสุดท้ายน้ำก็จะไหลผ่านผ้า สำลี หรือแผ่นใยสังเคราะห์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยกรองสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดเล็กมากๆ ให้ผ่านไปได้น้อยที่สุดค่ะ
就能使水更兴盛的。
เรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาจีนกันค่ะ ถ่าน
煤、
ทราย
沙子、
กรวด
水石、
หิน
石头、
น้ำ
水。
เด็กๆลองไปทำการทดลองการกรองน้ำแบบง่ายๆดูนะคะ
别忘告诉家长拍你的拍照发给老师看。
สำหรับวันนี้คุณครูและเหล่าชื่อขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
再见。